สวัสดีค่ะ มาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ในยุคนี้นะคะ ประโยคที่เราบอกว่าทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะคะ เพราะว่าเราสามารถทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านทางสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ต แล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ ถึงแม้ว่างานหลักๆ เรามักจะทำงานโดยใช้คอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่บ้านนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าควบคุมคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้ ผ่านทางสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตได้แล้ว ด้วยการใช้งาน remote desktop ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ Google ก็ได้ปล่อยแอป Chrome Remote Desktop ออกมาเพื่อตอกย้ำการทำงานแบบนี้ในยุค mobile อีกหนึ่งรายค่ะสำหรับเรื่องของ remote desktop เนี่ยนะคะ ก็คือการที่เราควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์จากระยะไกล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่ที่บ้านได้ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนค่ะ การทำงานแบบนี้ก็มักจะใช้งานระหว่างคอมพิวเตอร์ด้วยกัน แต่ว่าปัจจุบันก็มีหลายบริการที่ออกมารองรับการควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตแล้ว อย่างเช่น TeamViewer Splashtop Microsoft Remote Desktop เป็นต้นนะคะ และล่าสุดนี้ค่ะ Google ก็ได้ปล่อย Chrome Remote Desktop ออกมาให้ผู้ใช้ Android ได้ควบคุมคอมพิวเตอร์ของคุณผ่านอุปกรณ์ในมือได้เช่นกัน อันนี้ฟรีแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากลองใช้อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะจำเป็นจะต้องมีเบราว์เซอร์ Google Chrome บนคอมพิวเตอร์ของคุณซะก่อน แล้วก็ทำการ sign in ด้วย Google Account โดยอีเมลที่ใช้ต้องเป็นอีเมลเดียวกันกับที่คุณใช้บนอุปกรณ์ Android นะคะ จากนั้นก็ให้โหลดปลั๊กอินที่ชื่อว่า Chrome Remote Desktop มาติดตั้งเอาไว้ แล้วก็เปิด Chrome Remote Desktop ขึ้นมาค่ะ กดยอมรับแล้วก็กด Get Started ที่ Access Your Own Computer from Anywhere ค่ะ ทีนี้ก็จะปรากฏหน้าต่างให้คุณตั้งรหัสเพื่อใช้ในการล็อกอินผ่านมือถือ เมื่อตั้งรหัสเรียบร้อยแล้ว จากฝั่งคอมพิวเตอร์ เราก็มาจัดการที่ฝั่งอุปกรณ์ mobile กันค่ะ โดยไปโหลดแอป Chrome Remote Desktop จาก Play Store มาไว้บนสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่คุณใช้ อันนี้ฟรีด้วยนะคะ เปิดแอปขึ้นมาค่ะ ก็จะเห็นเครื่องคอมที่คุณล็อกอินเอาไว้ด้วย Google Account บน Chrome จะเห็นรูปเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าก็แสดงว่าเครื่องนั้นเปิดอยู่ ย้ำกันนะคะว่าการควบคุมเครื่องคอมจากระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟนนี้ เครื่องคอมของคุณจะต้องเปิดอยู่ด้วยนะคะ จากนั้นก็กดเลือกที่เครื่องคอมที่คุณใช้ค่ะ แล้วใส่รหัสที่ได้ตั้งไว้บนคอมพิวเตอร์เอาไว้ คราวนี้ล่ะค่ะ หน้าจอมือถือก็จะปรากฏหน้าจอเหมือนกันกับบนคอมพิวเตอร์ของคุณเลยนะคะ จากนี้ก็จะสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ผ่านทางสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของคุณได้แล้วล่ะค่ะสำหรับวิธีการติดตั้งใช้งานโดยละเอียดนั้นไปดูได้ที่เว็บไซต์ ไอที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ อยู่นอกบ้านนะคะ ก็สามารถใช้มือถือเข้าถึงหรือว่าควบคุมคอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่บ้านกันได้แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เทคโนโลยีมาช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ